ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด 6.13 หน้า 55 นะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่ให้มาคู่ใดบ้างขนานกัน เพราะเหตุใดนะคะ มาดูข้อ 5 นะคะ ส่วนของเส้นตรง MO กับส่วนของเส้นตรง QP นะคะ มีเส้นตัดขวาง 3 เส้นนะคะ พิจารณาเส้นตัดขวางเส้นนี้ค่ะ เส้น MP นะคะทำให้เกิดมุมแย้ง 2 มุมคือมุมนี้นะคะ ซึ่ง 2 มุมนี้มีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง MO ขนานกับส่วนของเส้นตรง QP เพราะมีมุมแย้งนะคะ ซึ่งก็คือมุมนี้ค่ะ มุม QPR และอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม NMR เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน ต่อไปค่ะ เราทราบว่าส่วนของเส้นตรง MO ขนานกับส่วนของเส้นตรง QP นะคะ นักเรียนดูเส้นตัดขวางเส้นนี้นะคะทำให้เกิดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่ง2มุมนี้รวมกันจะต้องเท่ากับ 180 องศานะคะ ดังนั้นถ้าเราจะหาขนาดของมุมตรงนี้ เราก็นำ 180 ลบ 75 ได้เท่ากับ 105 ต่อไปนะคะ มาดูคู่ที่ 2 นะคะ ส่วนของเส้นตรง NQ กับส่วนของเส้นตรง OP โดยมีส่วนของเส้นตรง MO เป็นเส้นตัดขวาง ทำให้เกิดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด 2 มุมนี้นะคะ ซึ่ง 105 บวก 75 ได้เท่ากับ 180 ดังนั้นเราก็จะสรุปได้นะคะว่า ส่วนของเส้นตรง NQ ขนานกับส่วนของเส้นตรง OP ให้เป็นข้อที่ 2 นะคะ ส่วนของเส้นตรง NQ ขนานกับส่วนของเส้นตรง OP เพราะ มุม QNO และมุม NOP เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางและรวมกันได้ 180 องศา ต่อไปข้อ 6 นะคะ เราจะพิจารณาเส้น 2 คู่นะคะ เรามาดูคู่แรกนะคะ เส้น TV กับเส้น UW โดยมีส่วนของเส้นตรง TW เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ทำให้เกิดมุมแย้ง 2 มุมนี้ค่ะ ซึ่งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง TV ขนานกับส่วนของเส้นตรง UW เพราะมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม VTW และมุมนี้ค่ะ มุม UWT นะคะ เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันให้เป็นข้อ 1 นะคะ ส่วนของเส้นตรง TV ขนานกับส่วนของเส้นตรง UW นะคะ ต่อไปพิจารณา 2 เส้นนี้นะคะ เส้น SU กับเส้น VW นะคะ นักเรียนมองเส้น TV นะคะ เป็นเส้นตัดขวาง ก็จะทำให้เกิดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด คือมุมนี้นะคะ กับมุมนี้ ถ้า 2 มุมนี้รวมกันได้เท่ากับ 180 องศา เราก็จะสรุปได้นะคะว่า ส่วนของเส้นตรง SU ขนานกับส่วนของเส้นตรง VW นะคะ มาดูทีละมุมนะคะ มุมนี้นะคะ คือมุม UTV มีขนาด 90 องศานะคะ เพราะว่า 45 รวมกับ 45 ได้ 90 ส่วนมุมนี้นะคะ มีสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็จะมีขนาด 90 องศานะคะ 90 บวก 90 ได้เท่ากับ 180 องศานะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง SU ขนานกับส่วนของเส้นตรง VW นะคะ ให้เป็นข้อ 2 นะคะ ส่วนของเส้นตรง SU ขนานกับส่วนของเส้นตรง VW เพราะ มุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม VTU และ มุมนี้ค่ะ ซึ่งก็คือมุม TVW เป็นมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง ซึ่งขนาดของมุม รวมกันได้ 180 องศา ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ พิจารณาทีละคู่นะคะ คู่แรกนะคะ ส่วนของเส้นตรงชซ กับส่วนของเส้นตรงจชนะคะ มีเส้นตัดขวาง 1 เส้นที่ระบุมุมมานะคะ ซึ่งก็คือเส้นนี้ค่ะ ทำให้เกิดมุมแย้ง 2 มุม ซึ่งมีขนาด 105 องศาเท่ากัน ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงชซ ขนานกับส่วนของเส้นตรงจช เพราะ มุมนี้ค่ะ มุมซชช และ มุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุมชชจ เป็นมุมแย้ง ที่มีขนาดเท่ากัน ต่อไปนะคะ คู่ที่2นะคะ ส่วนของเส้นตรงชซ กับส่วนของเส้นตรงกงนะคะ มีเส้นชขเป็นเส้นตัดขวาง ทำให้เกิดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน 2 มุมนี้นะคะ 2 มุมนี้ถ้ารวมกันแล้วได้ 180 องศา เราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงชซ ขนานกับส่วนของเส้นตรงกงนะคะ ซึ่ง 105 บวก 75 ได้เท่ากับ 180 องศานะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงชซ ขนานกับส่วนของเส้นตรงกง เพราะ มุมนี้นะคะ มุมซชข และ มุมนี้ค่ะ มุมชขค เป็นมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศา ต่อไปคู่ที่ 3 นะคะ ส่วนของเส้นตรงจฉ กับส่วนของเส้นตรงกงนะคะ มองเส้นชขเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ก็จะทำให้เกิดมุมแย้ง ตรงนี้กับมุมนี้นะคะ ถ้าสองมุมนี้เท่ากันก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงจฉขนานกับส่วนของเส้นตรงกงนะคะ มุมนี้เราทราบแล้วนะคะว่ามีขนาด 75 องศา ส่วนมุมนี้นะคะ ยังไม่ทราบนะคะ แต่เนื่องจากมุมชชข คือมุมตรงนะคะ มุมตรงจะมีขนาด 180 องศา คือตรงนี้นะคะ มีขนาด 180 องศา จากตรงนี้ถึงตรงนี้เท่ากับ 105 องศา ถ้าเราจะหามุมนี้นะคะ เราก็นำ 180 ลบ 105 ได้เท่ากับ 75 ซึ่ง 2 มุมนี้เป็นมุมแย้งนะคะ มีขนาด 75 องศาเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงจช ขนานกับส่วนของเส้นตรงกงนะคะ ส่วนของเส้นตรงจช ขนานกับส่วนของเส้นตรงกง เพราะ มุมจชข และ มุมคขช เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน ต่อไปค่ะ คู่ที่ 4 นะคะ คือคู่นี้ค่ะ ส่วนของเส้นตรงชข กับส่วนของเส้นตรงซคนะคะ พิจารณาเส้นนี้เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เราก็จะหาขนาดของมุมภายในตรงนี้นะคะ 2 มุมนี้รวมกันได้ 180 ก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงชข ขนานกับส่วนของเส้นตรงซคนะคะ ซึ่งมุมนี้เราทราบแล้วนะคะว่าคือ 75 องศา ดังนั้นเราต้องหา มุมนี้ค่ะ โดยเราทราบว่า มุมขคงตรงนี้นะคะ เป็นมุมตรง มุมตรงจะมีขนาด 180 องศา ถ้าเราจะหาขนาดของมุมตรงนี้นะคะ เราก็นำ 180 ลบ 75 ได้เท่ากับ 105 องศา ตรงนี้เป็น 105 องศานะคะ ต่อไปค่ะ สองมุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นำมาบวกกันนะคะ 75 บวก 105 ได้ 180 ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงชข ขนานกับส่วนของเส้นตรงซค เพราะ มุมชขค และ มุมขคซ เป็นมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศา